สวัสดีครับคุณพันยศนะครับนะครับเดินอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สวนชัยกับช่องของ Super Model Networks ข้างๆผมนะครับประธานกรรมการบริหารไทยเฮลท์คุณพันยศนะครับได้เข้ามาร่วมกับกิจกรรมนะครับเป็นอาสาสมัครนะครับปกป้องคุ้มครองผู้บริโภค ตอนนี้นะครับไทยเฮลท์ในฐานะผู้นำนะครับทางด้าน อาหารเสริมนะครับที่มอบให้กับผู้ชมนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงครับกับอาสาสมัครเที่ยวนี้ครับ
ครับ จริงๆแล้วก็เป็นโครงการอาสาสมัครคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของสิทธิของผู้บริโภคนะครับในการที่จะดูแล
ครับ ครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับรวมถึงว่าทางบริษัทเนี่ยก็มีนโยบายในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยนะครับก็เลยเข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วย
ครับ ครับ ครับในฐานะนะครับที่ผมเองก็เป็นนะครับผู้บริโภคอันนี้นะครับคุณพันคุณพันยศ
ครับ พันยศ
นะครับในฐานะผู้ผลิตนะครับมีส่วนนะครับในการผลักดันสินค้าดีๆแล้วก็ควบคุมการผลิตยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เน้นนะครับเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นเป็นหลักเลยนะครับรวมไปถึงเนี่ยในเรื่องของการดูแลในเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆนะครับรวมไปถึงการควบคุมสื่อโฆษณานะครับให้อยู่ในในรูปแบบในตัวบทของกฎหมายนะครับฉะนั้นเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็น
ครับ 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 อืมอืม
คุณภาพนะครับแล้วก็ความปลอดภัยซึ่งเราให้ความสำคัญกับผู้บริโภคสำคัญอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ในฐานะนะครับที่เป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วตอนนี้นะครับคำว่า เอ อี ซี เราคงเลี่ยงไม่ได้แล้วครับเพราะปีหน้าก็เปิดแล้วนะครับไทยเฮลท์นะครับมีโครงการที่จะบุกตลาด
ครับ
เอ อี ซี ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเราก็มองว่า เอ อี ซี ก็เป็นตลาดสำคัญนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็พยายามทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ
ครับ ครับ
อาหารเสริมในภูมิภาคเอเชียนั่นก็คืออาเซียนนะครับหรือ
ครับ ครับ
เอ อี ซี นะครับก็เราก็มองว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขามองไปประเทศไทยเนี่ยเป็นเหมือนพี่ใหญ่นะครับ
ครับ ใช่ใช่เขาชอบสินค้าไทยมาก
ถูกต้องครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางบริษัทของบริษัทไทยเฮลท์เราก็มองว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนไทยแล้ว
<laughs> ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราก็นำเอาชื่อเสียงที่เรามีอยู่ในประเทศนี้เอาไปบอกกล่าวนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับซึ่งตอนนี้
ครับ อืม ครับ
ทางบริษัทเนี่ยกำลังเร่งดำเนินการทางนี้อยู่
อืมนะครับวันนี้ดีใจนะครับที่ไทยเฮลท์นะครับในฐานะผู้นำทางด้านนะครับอาหารเสริมของเมืองไทยนะครับที่ได้เข้ามานะครับสู่
ครับ
Super Model Network สกู๊ปเล็กๆของเราหวังว่านะครับท่านคงให้โอกาสไปเยี่ยมสตูดิโอเราบ้าง
ครับ ได้ครับ
นะครับวันนี้ผมกีรตินะครับกับช่องของ Super Model Network ต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณมากครับ